สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ www.bangkokvoice.com
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการถอดสลักข่าวค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะเรากำลังพูดถึงเรื่องของโครงการดีๆกับการขุดลอกคูคลองนะคะเราได้คุยกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะคุณธนุศักดิ์ค่ะก็บอกว่าได้เปิดโอกาสให้กับประชาชนแล้วก็บริษัทเอกชนมีส่วนร่วมด้วยแต่ว่ายังพูดไม่จบท่านเชิญเสริมได้เลยค่ะ
ก็ไม่อยากจะเรียกว่าเปิดโอกาสต้องเรียกว่าขอความร่วมมือเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> นะครับเพราะว่าโครงการนี้ยังต้องการสนับสนุนจากภาคเอกชนมากนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าบริษัทห้างร้านหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยมาร่วมได้เลยนะครับเลยอยากจะให้ท่านรองพงษ์พนุได้บอกว่าเข้าร่วมยังไงนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ในรอบแรกเนี่ยนะครับก็เข้ามากันแล้วหลายร้อยบริษัทนะครับแต่ผมก็ยังคิดว่ามีอีกหลายร้อยบริษัทที่มีกำลังความสามารถในการเข้ามาทำงานกับเรานะครับ เราเปิด ศูนย์เป็น call center อยู่ที่กระทรวงการคลังนะครับ
ค่ะ
หมายเลข1359ครับ รูปแบบก็คือท่านติดต่อเข้ามาเนี่ยนะครับทางกระทรวงการคลังก็จะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่าง บริษัทกับชุมชน นะครับเราก็จะเข้าไปเปิดพื้นที่ให้บริษัทพนักงานของท่านเนี่ยเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับชุมชนในคลองที่ท่านจะเลือกท่านสามารถเลือกคลองได้เลยครับว่าสนใจอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาทำความสะอาดคลองไหนนะครับ
ค่ะถ้าเกิดบริษัทเอกชนอยู่ใกล้คลองไหนก็ไปที่คลองนั้นก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือถ้าไม่ติดคลองก็จะช่วยก็ได้
ค่ะ
ครับยินดี
การเข้ามาช่วยครั้งนี้ ต้องมีทุนทรัพย์หรือว่าต้องมีบุคลากรจำนวนเท่าไหร่ขั้นต่ำหรือมีเงื่อนไขยังไงไหมคะ
ขออนุญาตตอบนะครับว่าไม่เป็นไรนะฮะมีอะไรก็เข้ามาได้ท่านไม่มี
ค่ะ
ไม่มีเรื่องเงินแต่มีคนก็มาช่วยกันทำได้
ค่ะ
นะครับหรือถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือก็บริจาคมาได้นะครับเพราะบางชุมชนเขาก็
ค่ะ
ทำโดยตัวเขาเองได้นะครับอันนี้พอกันแล้วแต่มีอะไรก็มาช่วยกันนะครับแต่ได้เป็นสตังค์ก็เราก็ไปให้ชุมชนก็บริหาร
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการตอบรับจากประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้างคะท่าน
นู่นละมั้ง
ครับก็เรียนนะครับว่าประชาชนนั้น
เชิญค่ะคุณมัน
ต้องอย่างที่บอกนะครับก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลเพราะเนื่องจากว่าเดิมทีผมเรียนนะครับว่าผมเกิดมาเนี่ย50 กว่าปีแล้วนะครับซึ่งย้อนไป40
ค่ะ
ปีคลองนั้นสะอาดมากนะครับแล้วก็สวยงามน้ำในคลองบริโภคได้เลยกินได้แต่ณวันนี้นะครับมันเต็มไปด้วยผักตบชวาเมื่อโครงการรวมแรงไทยรักษาน้ำใสทุกคูคลองเกิดขึ้นมานะครับชาวบ้านนั้นมีความภูมิใจนะครับเพราะเนื่องจากว่าทำให้คลองหน้าบ้านของแต่ละคนนั้นสะอาดขึ้นณวันนี้ผมเรียนนะครับว่าได้มีการปรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สภาพโดยการเมื่อคลองสะอาดแล้วมีการปลูกต้นไม้ริมคลองให้มันร่มรื่นให้มันสวยงามด้วยเพราะเราจะเข้าสู่แต่ละคลองนั้นเกิดความแข่งขันกันว่าคลองทำไมคลองนั้นสวยทำไมคลองฉันไม่สวย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีการแข่งขันกันเองเลยโดยอัตโนมัติครับ
อืมค่ะ ค่ะแล้วในส่วนที่บอกว่าตอนนี้ได้มีการเปิดตัวไปแล้วกี่โครงการคะคุณวานิช
ของท่านมนิตเนี่ยก็
ค่ะ
27 คลอง
27 โครงการไปแล้ว
27 แต่ว่าของที่ทำทั้งหมดภาพรวมที่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเนี่ย
ค่ะ
ทำอยู่เนี่ยนะครับ307 307 คลอง
307 คลองค่ะ
ครับครับ
แล้ว ในส่วนของสารวัตรคลองเนี่ยนะคะในโครงการต่อไปอันนี้ถือว่าทำเป็นถ้าบอกว่าเป็นระยะการดำเนินการนี้ถือเป็นระยะที่เท่าไหร่คะ
ระยะที่1เท่านั้นเอง
ระยะที่1
ครับเพราะว่า
ค่ะ
เฉพาะในกรุงเทพยังเหลืออีก 1,300 กว่าคลอง
ค่ะก็ต้องค่อยๆทยอย
นะครับ ทยอยทำไปแล้วก็ต่างจังหวัดเขาก็ทยอยทำกันมานะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ระยะที่2ก็คือระยะ ทำพร้อมกันหมดทั้งประเทศแต่ว่ารูปแบบกรุงเทพค่อนข้างชัดเจนแต่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องไปช่วยกันต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ครับผม ปัญหามันก็คู่กับงานนะธรรมดามีก็ทำกันไปแก้กันไปแต่ก็ทำด้วยความเป็นสุข
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่มีปัญหาเรียกว่าไม่มีนะฮะเอางี้ก็แล้วกันมีก็แก้ได้นะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของภาคเอกชนถามท่านรองปลัดบ้างดีกว่าว่าณตอนนี้มีคนเข้ามาร่วมโครงการเยอะหรือยังคะ
ครับโดยหลักก็คือ หนึ่งคลองเนี่ยก็1บริษัทนะครับแต่คลองที่ยาวๆเนี่ยอาจจะมีจำนวนบริษัทมากกว่า1บริษัทได้นะครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยตัวเลขแน่นอนเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่า ไม่ต่ำกว่า200บริษัทได้เข้ามาร่วมโครงการกับเราแล้วครับ
โอ้ เยอะนะคะ
ครับ
ครับครับแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรายังต้องการอีกเยอะโครงการนี้เงินภาครัฐแป๊บเดียวก็จะหมดนะฮะ
ค่ะ
เรามีคลองเป็นหมื่นๆแสนๆคลองทั่วประเทศเนี่ยนะครับผมก็ยินดีครับที่อยากจะขอเชิญภาคเอกชนที่สนใจเนี่ยเข้ามาร่วมทำงานกับเราครับแล้วเราก็จะเห็นผลว่าประเทศไทยจะมีคูคลองที่สวยงามทั้งประเทศครับ
ค่ะ
คืออยากจะให้ เรากลับไปเป็นอย่างอดีตนะครับอดีตเราก็เรียกว่าอะไร
เวนิส
เวนิสตะวันออกใช่ไหมฮะแล้วก็ ผมว่าน่าดูกว่าเวนิสอีกเพราะเวนิสของเราเนี่ยมีต้นไม้เต็มไปหมด
ค่ะ
เวนิสของเขามันเป็นทะเล ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีๆนะ
ค่ะ
คนน่าจะสนใจมากกว่าที่นั่นด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ผลสำคัญที่สุดก็คือว่า บ้านเมืองเราจะได้ขยะน้อยลงด้วยนะ
อืมค่ะ
ทุกวันนี้โหตอนน้ำท่วมจำได้ไหมขยะเนี่ยโห ไม่
กีดขวางทางน้ำ
<laughs> รู้จะพูดเลย
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยก็ได้ที่ทำให้น้ำระบายลงทะเลไม่ทัน
<laughs> ครับ ครับครับนะฮะอันนี้ก็จะได้ช่วยกันให้บ้านเมืองสะอาดน่าดู
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นความประสงค์อันสำคัญครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้แล้วทางท่านรัฐมนตรีมีอะไรอยากจะเสริมไหมคะเชิญค่ะ
ก็ขอขอบคุณสารวัตรคองนะครับ ขอบคุณพี่น้องชุมชนทั้งหมดนะครับที่ได้ช่วยกันทำจนถึงวันนี้นะฮะ ผมก็คิดว่าสิ่งที่ท่านทั้งหลายทำไปเนี่ยเป็นบุญคุณกับประเทศมากนะครับแล้วก็ขอ
ค่ะ
ขอให้ยืนหยัดทำต่อไปนะครับเพื่อให้เมืองไทยน่าอยู่นะครับน่าดูน่าเที่ยวนะครับและขณะเดียวกันก็ขอกราบขอบพระคุณบริษัทห้างร้านต่างๆที่ได้เข้าร่วมมานะฮะตลอดเวลาแล้วก็
ค่ะ
ในอนาคตก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมาช่วยกันได้อีกนะฮะมาเพิ่มกันเข้ามาบริษัทใหญ่ๆอาจจะขยายตัว รับไปแล้วคลองหนึ่งอาจจะเพิ่มเป็น3เป็น5เป็น10ก็ได้เพราะว่ามีตังค์เยอะก็มาช่วยกันหน่อยนะครับแต่ว่าชุมชนนี่เขาไม่ได้ใช้เงินเยอะนะฮะไม่ใช่ว่าให้ไป
ค่ะ
เท่าไหร่เขาใช้เท่านั้นหมดเลยไม่ใช่เขาจะใช้กันเท่าที่จำเป็น
ค่ะ ค่ะเขา
นะครับ
ตามชุมชนเนี่ยนะคะคุณมณิษฐ์คะเขาก็จะมีคนที่ทำรายรับรายจ่ายดูเรื่องบัญชีตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับมีคณะกรรมการครับก็คือสารวัตรคลองเนี่ยเราตั้งมีคณะกรรมการนะครับในการที่จะใช้เงินไปซื้อเครื่องสักตัวหนึ่งเนี่ยเราใช้มติในที่ประชุมว่าเราจะไปซื้อเครื่องจะไปซื้อเลื่อยยนต์ในการที่จะต้องมาตัดต้นไม้ทำความสะอาดหรือจะไปซื้อพวกเรือพวกตะเกาอะไรต่างๆทุกอย่างนี้เงินเนี่ยเราใช้เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมทั้งหมดนะผมเรียนว่าเป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าจ้างเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นจิตอาสาเหรอคะ
เป็นจิตอาสานะครับเพราะหน้าบ้านของเขาแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือและมีผู้ให้การสนับสนุนบริษัทสนับสนุนมาเราก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วเราก็ทำรายงานส่งให้กับบริษัทโดยตรงเลย
ค่ะ
ส่งไปที่ทางกระทรวงเล่มหนึ่งส่งไปที่บริษัทโดยตรงเล่มหนึ่งว่าเดือนนี้เราได้ทำอะไรไปแล้วเราซื้ออะไรแล้วถ่ายกรุ๊ปแบงค์หน้าบัญชีที่เขาสนับสนุนมาให้เราด้วยให้เขารู้ว่าเงินของเขาเนี่ยเราใช้เดือนนี้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่เราบริหารจัดการกันโดยกระบวนการได้รับการอบรมมาจาก
ค่ะ
สถาบันทรัพยากรมนุษย์ที่จัดอบรมให้กับพวกเราเพราะเราใช้กันเป็นระบบครับ
ของธรรมศาสตร์
อืมค่ะแล้วคนที่อยากจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลรักษาคลองหรือว่าเป็นสารวัตรคลองแบบคุณมานิตเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็คือเรารับสมัครครับคนที่มีจิตอาสา คือสารวัตรคลองเนี่ยมันมีอยู่แล้วที่เราเปิดโครงการไปอย่างคลองสามวามี21คนนะครับแล้วก็มีจิตอาสาที่อยากจะมาเป็นเราก็รับสมัครเราก็ส่งรายชื่อขึ้นมาเพื่อที่จะทำบัตรให้แล้วก็ขอเสื้อนะครับที่ทาง
ค่ะ ค่ะ
ธรรมศาสตร์
สถาบันจัดให้เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ว่าคุณเป็นสารวัตรคลองแล้วครับ มันเป็นกำลังใจครับแล้วเขาก็จะได้ทำงานรักษาคูคลองได้อย่าง
ค่ะ
ภาคภูมิใจว่าคลองหน้าบ้านของเขา
ค่ะ
คือสารวัตรคลองก็ได้อยู่3อย่าง
อะไรบ้างคะ
ได้เสื้อตัวหนึ่ง
ค่ะได้เสื้อ
ได้บัตรใบหนึ่ง
บัตรใบ
ค่ะ
และได้ทำความดี
ค่ะก็ถือว่าเป็น3อย่างที่น่าภาคภูมิใจนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้าร่วมในการรักษาคูคลองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นบริษัทห้างร้านนะคะอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมแต่ว่าบ้านอยู่ไกลไม่สะดวกก็สามารถติดต่อไปได้นะคะที่หมายเลข1359เป็น call center ของกระทรวงการคลังค่ะค่ำคืนนี้ค่ะทางรายการถอดสลักข่าวนะคะต้องขอขอบพระคุณ คุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณพงษ์ภานุเสวตรุณรองปลัดกระทรวงการคลังและคุณมานิตพ่วงรอดประธานสารวัตรคลองขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ และตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วค่ะ ค่ำคืนนี้เราทั้ง4คนต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ